อ่ะเดี๋ยวมาดูแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง เนาะ นะครับ อ่ะ สองจุดสอง เขาบอกว่าจงตรวจสอบผลสรุปก็คือให้ตรวจสอบผลว่าจริงหรือเปล่า ว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ โดยใช้แผนภาพ แผนภาพคืออะไร เดี๋ยวอธิบายในตัวอย่างแล้วกันจะได้เห็นภาพ ถ้ามีคำว่าทุกคน อย่างนี้ จะเป็นวงกลมซ้อนกันอย่างนี้นะครับ อืม อ่า หรือทุกทุกอย่างทุกสิ่ง ทุกอันอะไรเงี้ย ถ้ามีคำว่าทุก ก็คือทุกอย่างนั่นเนาะ มันจะอยู่ในนี้ ถ้าบาง ถ้าใช้คำว่าบาง เช่น บางคนอย่างเงี้ย มันจะเป็น อย่างนี้ นี่คือ keyword ของ ของอันนี้เลยนะครับ เช่นตัวอย่างแรก คนต่างจังหวัดทุกคนเห็นไหม ถ้าไฮไลท์คำว่าทุกคน ทุกคนนะครับ อ่ะ เรียกมาหน่อย หุงข้าวเป็น แสดงว่าคนต่างจังหวัด อะไรใหญ่กว่า หุงข้าวเป็นใหญ่กว่าเนาะ อันนี้คนต่างจังหวัด คนตจวแล้วกันเนาะ จว นะครับ หุงข้าวเป็น อ่ะ ก็คือเราต้องวาดแผนภาพอย่างนี้ให้ได้นะครับ อืม ทุกคนก็คือไอ้สิ่งที่มันอยู่ทุก ทุกอย่างในเนี้ย เป็นของอันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เรากล่าวถึงนะครับ พงษ์เกษมเป็นคนเชียงใหม่ โดย โดยความคิดของเรา เราก็เชียงใหม่เราต้องรู้ว่าเขาสรุปว่าเป็นต่างจังหวัดหรือเปล่า แต่ในความเข้าใจของเรา ในความ อ่า ของคนปกติ เชียงใหม่เป็นต่างจังหวัดใช่ไหม แสดงว่าพงษ์เกษมอยู่ในนี้ อันนี้คือพงษ์เกษมตัวน้อยๆนะครับ พงษ์เกษมนะครับ ผลก็คือเขาสรุปว่าพงษ์เกษมเนี่ยหุงข้าวเป็น อ่ะ ถ้าเราตีต่างว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นต่างจังหวัด อ่ะ ถูกครับ เพราะว่า อ่า ถ้าเราไฮไลท์ตรงนี้นะครับ มันจะครอบคลุมหมดเลยนะครับ หุงข้าวเป็นเนี่ยครอบคลุมหมดเลยนะ พงษ์เกษมมันอยู่ในคุมของหุงข้าวเป็น แล้วก็อยู่ในคุมของต่างจังหวัดด้วย ถ้าสรุปว่าไอ้พงษ์เกษมเนี่ยมันหุงข้าวเป็นก็จริง เพราะว่าถ้าจัดว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นต่างจังหวัด อ๋อ อันนี้มันก็ค่อนข้างคลุมเครืออยู่ แต่ว่ามันสามารถใช้หลักเหตุผลได้นะครับ อ่ะ อันนี้ถูกนะครับ ถือว่าสมเหตุสมผล อ่ะ เราก็ตอบ อ่ะ ข้อสองนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างไปเรื่อยแล้วแม่จะเข้าใจเองนะ นักเรียนทุกคนที่ขาดเรียนจะถูกหักคะแนน อ่า แสดงว่ามีวงกลมอยู่สองวงเหมือนกัน ก็เป็นไข่ดาวเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน ทุกอย่างทุกสิ่งนะ อ่ะ แม่ลอง แม่ลองดูก่อนนะว่า อะไรอยู่ข้างในจะอยู่ข้างนอก อ่ะ ให้เราคิดแป๊บหนึ่ง ทุกคนนี่เป็นหน่วยของอะไร ทุกคนเป็นหน่วยของนักเรียนใช่ไหม แสดงว่าเราต้องเขียนว่านักเรียนขาดเรียน ขาดเรียน อ่ะ อันนี้คือผลของการกระทำคือถูกหักคะแนน อ่า สายสุรีขาดเรียน สายสุรีอยู่ในนี้ อยู่ในเด็กขาดเรียน อยู่ในกลุ่มของเด็กขาดเรียนนะ สายสุรี อ่า แสดงว่า โอ้ อันนี้สรุปผิด สรุปผิด ขอโทษนะครับ เขาบอกว่าสายสุรีถูกหักคะแนน อ่ะ สายสุรีอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือสายสุรี ซึ่งมันถูกหักคะแนนทั้งสองอย่าง ไม่ว่าจะขาดเรียนหรือว่าถูกหักคะแนนโดยการกินขนมอย่างเงี้ย ถ้าสรุปว่าสายสุรีขาดเรียนเนี่ย สมเหตุสมผลหรือเปล่า คือไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมครับ เพราะว่าสายสุรีอาจจะถูกหักคะแนนโดยไม่ใช่การขาดเรียนก็ได้นะครับ มันไม่ครอบคลุม นอกจากว่าเปลี่ยนใหม่เป็นสายสุรีขาดเรียนล่ะ อ่า เป็นสายตืดๆๆขาดเรียนนะครับ แสดงว่ามันถูกบังคับให้อยู่ในวงนี้วงเดียวนะครับ แสดงว่าถ้าสรุปว่าถูกหักคะแนนจริงหรือเปล่า อันนี้จริง เพราะว่ามันถูกบังคับให้อยู่ในวงนี้ แล้ววงนี้มันถูกครอบคลุมด้วยหักคะแนนนะครับ มันก็เลยจริง แต่อันเนี้ยสายสุรีมันถูกหักคะแนนนะครับ อาจจะอยู่ได้สองที่ อาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้ ซึ่ง ซึ่งมันไม่ มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในขาดเรียนนะครับ เสมอไป ก็เลยสรุปว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะครับ อันนี้ อ่า เอกไว้ ผล อ่า อันนี้เมื่อกี้ดูผิดนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไล่ไปไล่ไปทีละข้อ แต่ว่าขอลบก่อนแล้วกัน จะได้เห็นภาพ ต่อไปผลไม้ทุกชนิดนำมารับประทานได้นะครับ อืม อ่ะ ทุกชนิดมีคำว่าทุกอีกแล้ว แสดงว่าวาดวงกลมไว้รอเลยสองอัน อ่ะ อะไรอยู่ข้างใน ทุกชนิดเนี่ยเป็นของอะไร ผลไม้ใช่ไหม แสดงว่าผลไม้อยู่ข้างใน รับประทานได้ อ่ะ ก็คือทานได้ อ่ะ ทานได้แล้วกัน อาจจะย่อก็ได้นะครับ เป็น เป็นการหลักใช้ภาษาของเราได้หมดเลย แครอทสามารถนำมารับประทานได้ อ่า เหมือนเดิมอีกแล้ว แสดงว่าแครอทอยู่ในนี้ก็ได้ หรืออยู่ในผลไม้ก็ได้นะครับ ก็คือแครอทมันรับประทานได้ อ่า แล้วเขาสรุปว่าไอ้ตัวแครอทเนี่ย มันเป็นผลไม้เลย จริงหรือเปล่า ไม่จริงนะครับ มันอาจจะเป็นผักก็ได้ มันไม่ได้บอกว่า อ่า ผักทุกชนิด หรือผลไม้ทุกชนิดทานได้อะไรอย่างนี้ อ่า แครอทนี่มัน มันไม่สามารถสรุปว่าเป็นผลไม้ได้นะครับ ก็คือไม่สมเหตุสมผล สมผล อ่ะ เอาไปแบบเร็วๆหน่อยละกัน ไอ้เขาลบตรงนี้ก่อน จะเสียเวลาแม่ อ่ะ อาจจะดังป๊อกๆบ้าง มีเสียงปากกานะครับ ต่อไป อ่ะ ข้อต่อไป คนยากจนบางคนเจอแล้วครับ บางคน อ่า เป็นคนดี คนดีทุกคนเป็นคนซื่อสัตย์ อ่ะ เดี๋ยวมาดูทีละเหตุผลแล้วกัน บางคนใช้เหมือนช่องเจ็ดเนาะ ที่วงซ้อนกัน ยากจน อันนี้เราไม่ต้องหาว่าอะไรอยู่ข้างในหรือข้างนอกแล้ว ยากจน คนดี อ่า ก็คือบางคนที่มันเอี่ยวกันตรงเนี้ย อ่ะ ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในวงนี้ เช่น เช่นผมอยู่ในนี้ ทั้งยากจนทั้งคนดี แสดงว่าผมเป็นทั้งคนยากจนแล้วก็คนดีใช่ไหม แต่ถ้าผมอยู่อย่างนี้ แสดงว่าผมไม่ได้ยากจน เพราะว่าไม่โดนเอี่ยว แต่เป็นคนดีอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน คนดีทุกคนเป็นคนซื่อสัตย์ คนดีทุกคนเป็นคนซื่อสัตย์ หมายความว่าอย่างไร แสดงว่าไอ้คนดีทุกคนเนี่ย มันอยู่ในวงของซื่อสัตย์ด้วย อ่า แสดงว่าเราต้องมีวงซื่อสัตย์อีกวงหนึ่งครอบมันอย่างนี้ นะครับ ซื่อสัตย์ อ่า อันนี้คือวงนะครับ ซึ่งบางคนซื่อสัตย์อาจจะไม่ใช่คนดีก็ได้ แต่ว่าคนดีทุกคนเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์ อ่า เขาบอกว่าคนจนบางคนเป็นคนซื่อสัตย์ ถ้าบางคนจะอยู่ข้างในหรือข้างนอก สักจุดหนึ่งอย่างเงี้ย ถือว่า ถือว่าได้หมดเลยนะครับ คนจนบางคนเป็นคนซื่อสัตย์ ได้ไหม ได้ เพราะว่าคนจนบางคนอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ นี่ สำหรับบางคนอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ขอแค่มีหนึ่งคน แค่คนเดียวนะครับ ถ้าเขาใช้คำว่าบางคนตรงนี้นะครับ ก็สมเหตุสมผลนะครับ สมผลนะครับ อ่ะ อันนี้จะดูงงหน่อย เพราะว่ามันใช้คำว่าบางนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปเลยกัน เผื่อจะดีขึ้น เพราะว่าอันนี้มันใช้คำยากนิดหนึ่ง นักธุรกิจบางคน นี่เรียนเก่งมาก แสดงว่าเราไม่ต้องหา ไม่ต้องหาวงนอกวงในละ เราก็ใส่ไว้นี่เลยนะครับ นักธุรกิจ ธุรกิจ อ่า เรียนเก่งมาก เรียนเก่งก็พอครับ เอาให้เราเข้าใจไม่ต้องเขียนเยอะ มันเสียเวลา อ่า คนที่เรียนเก่งมากจะเป็นคนร่ำรวย จะเป็น อ่า จะเป็น เขาใช้คำว่าจะเป็น แสดงว่าทุก เหมือนกับคำว่าทุกคนนะครับ จะเป็น มันก็คือการครอบคลุมนะครับ เราก็ใช้อย่างนี้เลย อ่า ร่ำรวย อ่า จะเป็นคนร่ำรวยนะครับ มันก็คือมันการันตีเลย ถ้าเรียนเก่งเนี่ย เป็นร่ำรวย อ่า เขาสรุปว่านักธุรกิจบางคนเป็นคนร่ำรวย ได้ไหม ได้ เพราะมัน มันอาจจะเรียนเก่งก็ได้นะ ถ้าเรียนเก่งมันก็ร่ำรวยไง ถ้าใช้คำว่าบางคนแสดงว่าขอแค่มีหนึ่งคนที่อยู่ในเนี้ย หรืออยู่ตรงเนี้ย อ่ะ อาจจะไม่ต้องเรียนเก่งก็ได้ อาจจะร่ำรวยโดยตัวมันเองก็ได้นะครับ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ อ่า แต่เขามันมีส่วนเอี่ยวก็คือตรงนี้ มันมีธุรกิจที่เรียนเก่ง บางคนเรียนเก่งมันก็เลยร่ำรวยได้นะครับ อ่า สมเหตุผลนะครับ สมเหตุสมผล อ่ะ มาดูข้อต่อไป ต่อไปคนรวยบางคนมีความสุข อ่ะ บางคนอีกครับ บางคนอาจจะยากนิดหนึ่ง มันจะดูยากนะครับ เพราะว่าวงกลมสองวง รวยนะครับ มีสุข ใช้คำย่อก็ได้ให้เราเข้าใจนะครับ คนมีทุกความสุขทุกคนมีหน้าตาที่ผ่องใส แสดงว่าทุกคนเนี่ยของความสุขนะครับ ก็อยู่ข้างใน หน้าตาผ่องใส อ่า ประจักษ์มีหน้าตาผ่องใส ประจักษ์สามารถอยู่ได้กี่ที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เพราะว่าเป็นโหมดของผ่องใสก็คือสีน้ำตาลนะครับ ประจักษ์เป็นคนรวย สรุปได้ไหมว่าประจักษ์เป็นคนรวย ถ้าใช้คำว่าอาจจะเป็นคนรวยก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนรวยเนี่ย ประจักษ์ไม่รวยก็ได้นี่ มันอยู่นอกวงรวย แต่อันเนี้ยรวย อันนี้ไม่รวย อันนี้ไม่รวย แล้วก็ไม่มีสุขด้วย อ่ะ ประจักษ์สามารถอยู่ทั้งสองที่เนี้ย เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรวยนะครับ อันนี้ไม่สมเหตุสมผลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลบก่อน นะครับ อืม อ่ะ เราก็ทำตามขั้นตอนไปเลย เจ็ด นักเรียนช่างอุตสาหกรรมทุกคน อ่ะ อันนี้ง่ายหน่อย ทุกคนเป็นคน แต่มันจะยากตรงที่เราต้องหาวงในให้เจอ เป็นคนเก่งคำนวณ ทุกคนเป็นของอะไร ช่างอุตสาหกรรมนะครับ เป็นคนเก่งคำนวณ แสดงว่ามีวงนอกวงใน อุตสาหกรรม ใช้คำย่อกัน อุตสาหละกัน หกรรมนะ ได้เต็มหน่อย อุตสาหกรรม เก่งคำนวณ อ่า นักเรียนช่างอุตสาหกรรมทุกคนเป็นคนอดทน อ่ะ มันใช้อีกแล้ว มันใช้คำนี้อีกแล้ว เป็นคนอดทน อ่า แสดงว่ามันมาอยู่ในอดทนด้วยนะครับ แต่อดทนเนี่ยมันไม่ มันไม่จำเป็นต้องเก่งคำนวณ มันจะเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะเขียนยากขึ้นนิดนึง มันจะเขียนอย่างนี้ ตึ๊บ ให้มันอยู่ถึงนี้ครับ อุตสาหกรรมนะครับ อุตสาหกรรมอย่างนี้ อันนี้เก่งคำนวณ อ่ะ แล้วก็มีไอ้ตัวนี้คนอดทนนะครับ เราจะเขียนอย่างนี้ คนอดทน เห็นไหม ไอ้ช่างอุตสาหกรรมเนี่ย มันจะอยู่ทั้งในวงเก่งคำนวณ แล้วก็อยู่ในวงของอดทนด้วยนะครับ เห็นไหม มันจะต้องวาดนิดหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าคนเก่งคำนวณทุกคน ทุก เขาใช้คำว่าทุกคนนะ เป็นคนอดทน อืม นี่ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ล่ะ อันนี้เขาไม่ได้พูดถึงช่างอุตสาหกรรมเลยนะ ช่างอุตสาหกรรมคืออยู่ข้างในใช่ไหมครับ อันนี้สามารถเป็นอยู่ได้สามที่ ก็คือเก่งคำนวณนะ สามที่ ก็คือในสองที่เนี้ย มันเป็นคนอดทนได้ แต่ถ้ามันสมมติว่ามันอยู่ในนี้ล่ะ มันไม่ใช่คนอดทน แสดงว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะครับ อันนี้เทคไว้ โอเค ไม่สมเหตุสมผล อ่า ประมาณนี้แล้วกัน เสร็จปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมขอลบก่อน เดี๋ยวส่งให้แม่เป็นอย่างนี้แหละ โอเค ไม่สมเหตุสมผล ผมใช้ x เนาะ อ่ะ ข้อแปด ไม่มีนักศึกษาคหกรรมคนใดเป็นผู้ชาย อันนี้ อันนี้จะ ไม่มีนักศึกษาคหกรรมคนใดเป็นผู้ชาย แสดงว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันเลย มันจะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ มันจะต้องอยู่อย่างนี้ครับ คหกรรม ผมเขียนย่อกันนะ คหกรรม กับเป็นผู้ชาย ผู้ชาย นี่ แสดงว่ามันอยู่นอกวงกันเลยใช่ไหมครับ นักศึกษาที่ชอบคณิตศาสตร์ทุกคนเป็นผู้ชาย อ่า แสดงว่า ไอ้นัก ไอ้นักศึกษาคณิตศาสตร์เนี่ยมันต้องอยู่ในวงผู้ชาย อันนี้ นส คณิตศาสตร์ คณิตแล้วกันนะครับ แล้วเขาบอกว่าไม่มีนักศึกษาคหกรรมคนใดที่ชอบคณิตศาสตร์ ถูกไหม ก็คือในวงเนี้ยทุกคนเนี่ยไม่ชอบคณิตศาสตร์ อืม ถูกนะ เพราะถ้าชอบคณิตศาสตร์มันก็ต้องเป็นผู้ชายด้วย เพราะว่าคณิตศาสตร์มันอยู่ในวงผู้ชายนะครับ โดนทั้งหมดนะครับ อันนี้ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ อืม เราก็ไล่ไปตามนี้นะครับ ขอลบก่อน อืม อ่ะ ต่อไปข้อเก้านะครับ นักศึกษาการตลาดบางคนเรียนเก่งบางคนอีกแล้ว การตลาด โอเค เสียบปลั๊กแป๊บนะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ดับ อืม โอเค ตลาด เรียนเก่งก็คือบางคน แล้วเขาบอกว่านักศึกษาที่เรียนเก่งจะได้งานในเดือนสูง ก็คือเขาการันตีเลยทุกคนนะครับ เรียนเก่งจะได้เงินเดือนสูง เราเขียนยังไง อ่ะ ผมขออนุญาต เงินเดือนสูง ขอใช้คำว่าเงินเดือนสูงแล้วกัน เป็นสีต่างจากพวกแล้วกัน สีม่วงนะครับ เงินเดือนสูงจะอยู่อย่างนี้ครับ เพราะอะไร เพราะว่าเงินเดือนสูงไม่จำเป็นต้องเรียนการตลาด แต่ถ้า อ่า เรียนเก่ง เรียนเก่งขอโทษ จะได้เงินเดือนสูง อ่า อันนี้บางคนเรียนเก่ง โอเค แสดงว่าเงินเดือนสูงมันต้องครอบคลุมเรียนเก่งเนาะ เงินเดือนสูง อ่า จะครอบคลุมเรียนเก่ง เพราะว่าเรียนเก่งจะได้เงินเดือนสูง ซึ่งเรียนไม่เก่งอาจจะได้เงินเงินเดือนสูงก็ได้ เขาไม่ได้พูดถึงนะครับ มันจะมีอยู่ช่องโหว่ตรงนี้นะครับ คำพูดคน นักศึกษาการตลาดบางคนจะได้เงินเดือนสูง จริงไหม นี่มันมีอยู่ ใช่ไหม มันไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งก็ได้ หรือจะเรียนเก่งก็ได้ เขาไม่ได้บอกว่านักศึกษาการตลาดเรียนเก่งหรือไม่เก่ง เพราะมันมีนักศึกษาการตลาดบางคนที่เรียนเก่ง อ่า บาง บางทีไม่จำเป็นต้องมีข้อนี้เลยก็ได้นะครับ นักศึกษาเรียนเก่งจะได้เงินเดือนสูง นักศึกษาบางคนที่ได้เงินจะได้เงินสูงก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีข้อ ข้อเหตุหนึ่งเลยนะครับ เพราะเขาไม่ได้บอกว่าเรียนเก่งหรือไม่เก่งนะครับ อันนี้สมเหตุสมผลนะครับอืมอ่ะ สุดท้ายนะครับ เสือทุกตัวเป็นสัตว์ดุร้าย เสือ สัตว์ดุร้าย แมวทุกตัวไม่ใช่เสือ แสดงว่าแมวอยู่ในนี้ แมว ไม่ใช่เสือ แต่มันอาจจะดุร้ายก็ได้ อันนี้ไม่ได้บอก ก็เลยใช้วงอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เสือ มันไม่เกี่ยวข้อง ไอ้สองวงแดงเนี่ย ทีนี้วงที่มีน้ำตาลเนี่ยกับวงน้ำตาลตรงนี้มันไม่เกี่ยวข้องกันแน่นอน เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่เสือ ต่อไปเจ้าเหมียวเป็นแมว เจ้าเหมียวอยู่ได้กี่ที่ครับ สองที่ อาจจะดุร้ายก็ได้หรือไม่ดุก็ได้นะครับ ถ้าการันตีว่าเจ้าเหมียวไม่ดุร้ายเลยผิดหรือเปล่า ไม่ดุร้ายก็คือทุกตัวนะ สมมติว่าทุกทุกทุกที่ที่เจ้าเหมียวอยู่ไม่จริงนะครับ ไม่สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่ามันอาจจะดุร้ายก็ได้ แค่มันไม่ใช่เสือนะครับ ตามโจทย์ อ่ะ อันนี้ก็สรุปสิบ ทั้งหมดสิบข้อนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวส่งให้แม่เป็นอย่างนี้แล้วกัน อืม keyword ของมันก็คือคำว่าบางคนทุกคนเนี่ยครับ อ่ะ เดี๋ยวไฮไลท์คำว่าทุกคน ทุกคน ทุกชนิด อย่างเงี้ย บางคน แม่แม่ต้องหา keyword ของมันให้เจอ อันนี้ก็บางคนอีก อันนี้บางคน ส่วนใหญ่คำว่าบางคนน่ะจะจะยากกว่านะครับ ไม่มี ถ้าไม่มีคือทุกคนไม่มีเลย ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ อันนี้ใช้คำว่าไม่มี บางคนอีกเห็นไหม ทุกตัว ทุกคน ทุกตัว ทุกสิ่งนะครับ สรุปไปเพียงเท่านี้นะครับ